สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมแอดปอยช่อง IRONMANZING นะครับผมวันนี้นะครับผมมาแจก 125S นะครับตัวนี้เป็นแนวดันโลรถซิ่งอะไรเงี้ยแบบเอาไปทริปทำบุญอะไรเงี้ยทึกออกมานี่แนวนี้เลยนะแบบว่าคันนี้ลูก 70 นะครับผมเรือนนะครับมีเรือน2ตัวด้วยนะเนี่ยหัวฉีดอะดูดิมีเลคคูเลตนะครับผมเฮ้ยเนียนว่ะคันนี้เนียนอยู่นะ คืนนี้ทำโดยน้องฟิล์มเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ข้างหน้าก็เน้นเดิมเน้นความปลอดภัยนะครับข้างหลังก็เป็นโช้ค YS ดำตัวหนึ่งนะครับท่อก็เป็นท่อนะแดงสายสี่นะครับผม ตอนนี้ก็ตามมานะครับสติกเกอร์อย่างเฟี้ยวนะครับผมโช้ค YS นะครับเก็บทรงแบบตลอเลยนะครับรถเดนโลอย่างว่ามีไอ้นี่ด้วยสตาร์อะไรนะผมลืมละลืมจำไม่ได้เหมือนกันที่จับความเร็วอะครับนี่คอท่อเป็นคอท่อไทเทนะครับส่งกลับเลย คอท่อเป็นคอท่อไทเทนะครับผมนี่ข้างนี่สีวาล์วด้วยปะเนี่ยผมไม่รู้นะสีวาล์วหรือเปล่าทุกคนดูเอาเองนะครับผมโอเคสวยเลยนะสำหรับผมผมว่ามองว่าคันนี้สวยเลยนะงานดีเลย แต่เสียนิดนึงนะผมว่าถ้าขับยังไม่ได้นะนี่ถ้าขับยังดูไม่เท่นะผมว่าถ้าได้ถ้าขับจำๆในคุ้มเลยนะคันนี้แต่ผมลองดูนี่ขับดีนะผมขับมาแล้วเอาไปดันโลมาเมื่อวานขับอย่างดีเลย นี่ ถ้าขับก็ได้นะผมว่าไม่ได้เร็วนะแต่ใช้ได้อยู่แต่ดูขาไม่ได้ขามันลอยอยู่แต่ก็ใช้ได้ไม่เสียไปทำถ้าขับใหม่นะ นี่ยกล้อง่ายขับง่ายหนีตำรวจง่ายนะรถแบบนี้น่าเอาไปหนีตำรวจนะผมว่านะเนี่ยจุกง่ายเลยแบบนี้ดูดิ โอ้โหเหมาะจริงๆคันนี้แต่หมอบไม่รู้จะแรงหรือเปล่าไปลองพร้อมกันดีกว่าผมก็ได้เล่นมาวันนึงแล้วแต่ผมไม่ได้ไปแข่งใครเลย มาสายสี่เจอกันวัยรุ่น มาสายสี่มา วัยรุ่นก็อยู่กัน
ไปดิ
3-4 คนตอนนี้เวลาก็ตี 1แล้วนะครับผมตี 2ตี 2ตี 1:59นะครับผม มา 3ทีมงานนี้เป็นทีมงานอัศวินนะครับไม่เช้าไม่นอน โอ้โหออกตัวอย่างเท่เมื่อกี้
ตีของเยอะ
โคตรเท่อะโอ้รถโอ้ยสวยว่ะเท่ว่ะ โอ้ทรงรถโคตรเท่อะทุกคนดูดิ เท่อะผมว่าเท่นะทรงรถอะดูหัวดิหัวแม่งสั่นเลยอะรถแรงจัด จริงๆนี่เขาแถม skin มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจอดเปลี่ยน skin ให้ทุกคนดูก่อน เขาแถม skin มาให้ด้วยแรงนะเมื่อกี้ผมอยู่หัวนะทุกคนเห็นใช่ไหม อยู่หัวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวดู skin ก่อนดิมี skin อะไรบ้างนี่ skin ตัวนี้เขาแถมมาให้นะไม่รู้ทุกคนจะชอบกันหรือเปล่านะอันนี้เป็นขอโปรโมทเพจให้น้องหน่อยนะครับคนที่ทำรถคันนี้เนี่ยทำเพจชื่อ nx 155นะครับใครอยากโหลดอยากเล่นอะไรไปโหลดได้ในช่องนั้นเลยนะครับผมเป็นเพจนะมีเรือด้วยนะครับมีเรือซิ่งไปโหลดเล่นก็ได้บอกเลยว่าคำเดียวเลยว่าสนุกจริง เคยเล่นอยู่เดี๋ยวว่างๆผมหาโอกาสมาแจกเรือซิ่งให้ใครเอามั่งถ้าใครเอาก็ติดต่อไปเลยได้เลยนะครับผมอันนี้เป็น แอดมินเพชรนะครับเป็นแอดมินใหม่เราแม่มันก็เขียนชื่อตัวเองภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับก็เลยเป็นชื่อแอดมินไดมอนด์ไปเลยนะ <laughs> แอดมินเพชรขอเสียงให้น้องๆฟังหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
นี่แอดมินเพชรนะครับเจอในเกมมาทักทายกันได้นะครับผมมา
ใจเย็นครับ
3เร็วๆนี้เราย้ายเครื่องนะผมเราจะไปใช้เครื่องที่แรงๆแล้วแต่ราคาแม่งแรงมากอะราคาแม่งเดือนละ 2,000 กว่าบาทผมอยากขอให้ทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับช่วยออกค่าเซิร์ฟอะไรนี้ไม่ต้องช่วยยังไงก็ได้ช่วยสนับสนุนนะครับซื้อของหรือเติมมาเล่นๆก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็ donate ได้ผมตอนผม stream ก็ได้นะครับจะได้ช่วยค่า VPS นะครับผม เพราะว่า VPS แพงมากตอนนี้เงินเซิร์ฟได้อยู่วัน160 บาทเองครับนี่ผมเปิดเผยนะผมพูดตรงๆเลยนะถามแอดมินได้ทุกคนนะก็มีบางวันที่ได้เยอะนะครับแต่ก็น้อยครับ <laughs> นี่ไม่อยากจะบอกรายได้เซิร์ฟเลยนะ <laughs> โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ผมกำลังจะเปลี่ยน VPS นะถ้าแบบเงินเซิร์ฟมันไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วผมมาโพสต์แบบนี้ก็ช่วยๆหน่อยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเราต้องดีขึ้นกว่าเดิมครับตอนนี้เซิร์ฟเรานะครับที่เกี่ยว VPS นะหนึ่งเลยปัญหาของเรานะมือถือใช้ไว้ไม่ได้ สองเลยมัน lag นะครับผม สามเลยคือ run อะไรหลายๆอย่างไม่ได้เพราะว่ามันเป็น Linux นะครับผมแบบการโปรที่มันมีแต่ DLL หรือพวกฟังก์ชันสคริปต์ที่แบบเจ๋งๆแบบเนี้ยมันมีแต่ DLL นะครับมันไม่มี OS ให้ผมเลยจำเป็นต้องไปใช้ VPS นะครับผมไม่ใช่ VPS ดิเรียกว่า DDC ดีกว่านะครับผมเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองไปเลยนะครับราคา 2,000 บาทนะครับผม อันนี้เปิดเผยให้ทุกคนรู้เลยนะเดี๋ยวว่าผมไม่ได้เอาเงินไปใช้จริงหรืออะไรนะครับคนเล่นเซิร์ฟเรามันก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ผมอยากขอความร่วมมือตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าให้ผมแบกคนเดียวผมแบกไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะแถมถ้าไม่มีจ่ายเดี๋ยวมันติดลบเอาอีกนะครับ <laughs> โอเคครับฝากไว้แค่นี้พอเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมไปซิ่งกันต่อเลยนี่ผมไม่น่าจะมา stream บ่อยขึ้นนะครับช่วงนี้หาเงินในเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์หาเงินไม่ทันนะครับผม ไป ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงต้องกลับมาใช้ VPS แบบเดิมครับ300 400โดนยิงไปนะตามสภาพนะ <laughs> ถ้าผมพยายามทำให้เซิร์ฟดีเลยนะผมพยายามทำแหกเลยนะ ไม่มีตังก็ต้องแบกไม่ไหวอ่ะนี่ผมฝืนตัวเองเลยนะฮะ เพื่ออยากให้ทุกคนได้เล่นดีๆนะได้เล่นดีๆและขับดีๆหาย lag ด้วยจะได้ตอน stream ไม่ lag อะไรนี้ด้วยหลายๆอย่างนะครับมันจำเป็นจริงๆนะ แบกได้ถึง300-400 คนน่ะคนต่อไปเนี้ยเซิร์ฟเราอ่ะ แบกได้300-400 คนเลยอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ โอ้แรงว่ะ ใครวะนะทำไมมันแรงจัง
แดง
อะฮะ
เอาพูดแล้วยกเลยนะพูดแล้วยกเลยนะแฮกปะเนี่ยแฮกปะเนี่ย
แรงเหรอ แรงเหรอ ไม่เนี่ยผมปิง
แมนแมนแมน
ปิงโอ้ มา
เอาจริงๆเลยเนี่ย
อีกทีเฮ้ยเดี๋ยวเราสายสี่กันดูสักรอบเปล่ามาดิ
ไปดิ
ไม่ล้อเลยอ่ะ
กูไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
เฮ้ย
มารอบสายสี่ใครอยู่หัวคนนั้นต้องนั่งวิดพื้นใครอยู่ท้ายนั่งวิดพื้น10 ทีโอเคไหม วิดพื้นในเกมนะ
อืม
เอ้ย20ไปดีกว่ามา เดิมพันนะครับตอนนี้มีเดิมพันเข้ามาแล้วนะ สวยแน่
เออ
ไปอย่าลืมคอเสียวนะทุกคน
เอ้ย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 
ขอเสียว
แล้วเออ
เหนียวอยู่ไหนวะ
ไป ไปใครอยากคอเสียวก็ติดต่อหาแบเดฟได้นะครับ
เดี๋ยวอีกแล้ว
ไปไปไปโอ๊ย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  เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งกินโค้งในกินโค้งใน
เฮ้ย ไหนกันจังอ่ะ
กินโค้งในซิ่งต่อซิ่งต่อขอไอ้เบสไอ้เบสที่สุดท้ายที่วะ เบสที่สุดท้ายเหอะ
ไม่ใช่แล้วตามตากล้องมาแล้วเนี่ย
มา
โอ้ยากเอ้ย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 
โอ๊ยแดกหัวว่าเอ้ยคันนี้เอา
ไม่เอาไม่เอา
ตูด
เรื่องนะเนี่ยโอ้ทิ้งไอ้เพชรห่างเลยอ่ะดูดิ
ดูตูดดูตูด
เพชรอ่อนน่ะได้ข่าวว่าอัดคลิปลงกลุ่มแรงรักแรงหนาเป็นไงดูนัดปอแดกหายไปดีครับเพชรน้อง
หายละ
บอกแล้วแอดปอผมไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนแอดปอมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมไปซิ่งต่อ
อา
ซิ่งต่อไปซิ่งต่อไปซิ่งต่อไปไม่ยอมอย่าหยุดอย่าหยุด หมดเกียร์แล้วก็ยังต้องซิ่ง โอ้ยแดกหายเลยอ่ะไม่เห็นชื่อเลยอ่ะโอ้ยแบบนี้ฟรีแล้วกินหมูแล้วงานเนี้ย
เฮ้ย
กินหมูแล้วทุกคน <laughs> กินหมูแล้ว
โอ้ดูข้างหลังเลยไหมดูโคตรดูเดือดอะดูเดือดจัด
เดือดจากข้างหลังอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ตายเฮ้ย
ไปแล้วไอ้พี่เพชรแล้ว
กินหมูแล้วงานนี้กินหมูแล้วบอกตรงกินหมูแล้ว ถ้าทุกคนมีอะไรผมอยากทำ item อะไรขายก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาเพิ่มมานะครับเพราะว่าจำเป็นต้องหาเงินให้เซิร์ฟจริงๆ
เฮ้ย
ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเอ้ยเอ้ย
แน่ๆเดี๋ยวอาจจะมีชุดเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ต้อง
ไม่ยอม
เฮ้ย
รอกันหน่อย
เหมือนกัน
หลุด ๆ ๆ ๆ
ไม่ยอมเหมือนกัน
อยากได้ตอนนี้ผมอยากได้ระบบสุ่มมากเลยแต่ผมต้องเขียนระบบสุ่มจริงๆจังๆละ
ไม่ยอมเหมือนกัน
โอเค
ไม่ยอมเหมือนกัน
ใครเข้าสุดท้าย
เฮ้ย
โถ่เอ๊ย
นั่นไง
หลุด
ไม่ยอมเหมือนกัน
ไอเพชร <laughs> มาไอเพชรมา ลงหยุดหยุดลงรถวิดพื้น
ไม่ยอมเหมือนกัน
1
1
2
2
3
3
4นับแบบทหารดิเป็นทหารหรือเปล่า
4 5 เฮ้ย เดี๋ยวเขาตื่น เดี๋ยวแม่ตื่น
เอ้ยแม่ตื่นลืม
<chuckles>
<chuckles>
นับ เท่าไหร่แล้วเอ้ยเมื่อกี้ศูนย์ป่ะวะ ใช่
ฮะ
ทำไม
ศูนย์เมื่อกี้กูได้ยินอ่ะ
อะ 0
ไม่ได้นับเมื่อกี้ไม่ได้นับ
เอาใหม่
1
เออ
2 3 4
เร็วกว่านี้
5 6
เร็วเร็วเดี๋ยวเฮ้ยเร็วเร็วดิ
7 7 8
เออเร็วเร็วดิวะ
9 10 11 2 3 4
เร็วกว่านี้
5 เฮ้ย 5 เฮ้ย 6 7 8 9 20
โอเคสวย ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้พวกผมเพชร ตากล้องไอ เบสขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมจบ
โอ้นัวนัว
บ๊ายบายครับ